BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรัก ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ คน สัตว์สิ่งของ เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า อยู่กันเป็นพี่น้องประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล เกื้อกูลให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้มีค่า มีราคา พัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อาหาร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดำเนิน ชีวิต เป็นยังอยู่ อย่างปลอดภัย จาก ธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นความหมาย ของธรรมกิเลส ซากคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเกิด ขึ้นจาก ธรรมกิเลส ที่อยู่ในร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ ที่มาจากนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดเป็นกระแสธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีมากในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากกว่าจักรวาล เทวดา จักรวาลเทวดา มีธรรม กิเลสอยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร น้อยกว่าร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา เป็นจักรวาล ที่เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ของทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่อยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของ เข้าแทน พื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้ เกิดการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลดลง มีกิเลสเพิ่มมากขึ้น ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ตายจาก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตา ไม่อุเบกขา ไม่มีความรักที่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในร่างกาย ของซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบอกเกิด ทำทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ทำให้ ซากคนสัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ได้มาก สะสม อยู่ในร่างกาย เพื่อให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ทำให้ เสื่อมสลาย หายไป จากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของเป็นทรัพย์สมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบเป็น ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำทุกธรรมไหลเวียน อยู่ในตัว ทำกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่ ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต ทำให้คนสัตว์สิ่งของหลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำให้กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทุกข์ระทม ไปตามการนำเสนอของกิเลส ชีวิต ที่เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัดพลาด จากสิ่งที่รักที่หวงแหน ชีวิตเป็นยังอยู่ที่เป็นทาส ให้กิเลส ใช้ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับกิเลส เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ทำให้ ลำบากยากจน ขาดแคลน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูกด้อยค่าด้อยราคา ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส บังคับหลอกลวงปิดบัง เบี่ยงเบน ทวง เวลา ให้อยู่กับ แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ไม่ให้ เป็นตัวของตัวเอง อยู่กับเหตุการณ์เรื่องราว สถานการณ์ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่เป็นวัฏฏะสงสาร ที่เป็นอบายภูมิ ไม่ให้รู้เห็น ถึงการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รู้เห็นการขาดแคลน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส บังคับหลอกลวง ให้รับรู้ ไปตามการนำเสนอของกิเลส ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ เพื่อเพิ่มจำนวนซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลส ให้เรียนเดรัจฉานวิชา เพื่อให้ คน เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์โลกัน กิเลส หลอกลวงบังคับ ให้เรียน ไสยศาสตร์ ไสยเวท เพื่อให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ กิเลส ขยายพื้นที่ ไปยัง ส่วนต่างๆของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ อยู่อย่างไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า อยู่อย่างลำบาก ยากจนข้นแค้น ทุกข์ระทมสมสารไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสให้อยู่กับ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ วนเวียน อยู่กับ ทุกข์ระทมสมสาร ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ ที่มีกิเลส อยู่ในร่างกาย ยึดมั่นถือมั่น ในซากคนสัตว์สิ่งของ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นการบูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บูชาเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใส เคารพบูชา การเบียดเบียน ทำร้ายทำลาย ตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่า แก้วิกฤตอุปสรรคปัญหา ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกันถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ชีวิต วนเวียนอยู่กับ การนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ชีวิต เป็นยังอยู่ ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน โดยยอม เป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมให้กิเลสใช้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้เลื่อมใส ศรัทธาตัวเอง ไม่ให้เลื่อมใสศรัทธาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ปรับปรุงพัฒนาเรียนรู้จากธรรมทั้งหมด ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโอกาสรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ร่างกายของเราเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นไปอย่างปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร